รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดอบรม อี เอส จี ครั้งที่ สี่ ศึกษาการจัดทำ อี เอส จี Report แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิต วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จัดการอบรมแนวทางด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล อี เอส จี และการสร้างความยั่งยืนในองค์กรสื่อสารมวลชนครั้งที่ สี่ ภายใต้บันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับบริษัทมีสุขโฮมโซลูชั่นจำกัด โดยมีนายยุทธศักดิ์ชุมสายณอยุธยา ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัทมีสุขโฮมโซลูชั่นจำกัด เป็นวิทยากรให้ความรู้ณอาคารสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ถนนวิภาวดีรังสิต ดินแดง กรุงเทพมหานคร สำหรับการอบรม อี เอส จี ครั้งที่ สี่ เป็นการอบรมครั้งสุดท้ายของหลักสูตร โดยผู้เข้าอบรมได้นำความรู้จากการอบรมในแต่ละครั้งที่ผ่านมา ร่วมพูดคุย วิเคราะห์ แลกเปลี่ยนความคิด รับฟังคำแนะนำจากวิทยากร ในการวางแนวทางเบื้องต้น ผ่านเครื่องมือประเมิน พร้อมเรียนรู้องค์ประกอบหลักของการจัดทำ อี เอส จี Report ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการด้าน อี เอส จี ที่สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จะดำเนินการในระยะต่อไป ทั้งนี้ผู้เข้าอบรมยังได้รับประกาศนียบัตรภายหลังเสร็จสิ้นการอบรมอีกด้วย